เปิดฉากมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 36 หรือ มอเตอร์เอ็กซ์โป จัดขึ้นภายใต้แนวคิด โลดแล่นทันใดทะยานไปด้วยกัน ปีนี้คับคั่งไปด้วยรถใหม่แน่นไปหมด เปิดตัวกันที่กลุ่ม Eco Car ค่ะ เริ่มจาก Mitsubishi รุ่น Attrage และรุ่น Mirage ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขนาด 1.2 ลิตร DOHC พร้อมระบบวาล์วแปรผันที่ให้ความประหยัด และประสิทธิภาพสูงสุดครบครัน ด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มพิกัด ถัดมาเป็น Honda City Turbo ขุมพลังเทอร์โบใหม่เครื่องยนต์ 1.0 ลิตร 3 สูบ 12 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 122 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 173 นิวตันเมตร ให้สมรรถนะขับขี่ที่เหนือกว่าเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร และแรงบิดเทียบเท่าเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรค่ะ ตามด้วย Mazda 2 ใหม่พัฒนาอีกระดับตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสู่ภายในห้องโดยสาร เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งดีเซล เทอร์โบ Skyactiv และเบนซิน Skyactiv ที่ให้ทั้งความประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มั่นใจด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย มาตรฐานระดับโลก iActive Sense ที่ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ด้านนิสสันส่ง Almera ใหม่ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ รหัส HRAO ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้า และแรงบิดถึง 152 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร จึงโดดเด่นในรถยนต์กลุ่มซิตี้คาร์และเป็นรถยนต์อีโคคาร์เฟส 2 โดยจูงมือรถแรงอย่างนิสสัน GTR รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปี เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ V6 สูบขนาด 3.8 ลิตร รุ่นพรีเมียม ให้กำลังสูงสุด 565 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุด 633 นิวตันเมตร รุ่น Track Edition ให้กำลังสูงสุด 600 แรงม้า ให้แรงบิด 652 นิวตันเมตร สำหรับกลุ่มรถหรูและคันนี้ได้เปิดตัวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก BMW X3 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ หัวฉีดแรงดันสูง 6 สูบแถวเรียงขนาด 3.0 ลิตร กำลังสูงสุด 480 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร M Steptronic ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ MX Drive ตามด้วย Range Rover Evoque เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบเรียง ขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้า ให้แรงบิดที่ 430 นิวตันเมตร และรุ่นระบบไฟฟ้า Plug-in Hybrid ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นที่ 2 ด้านซุปเปอร์คาร์ McLaren GT ที่ใช้โครงสร้างตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ มีน้ำหนักตัว 1,530 กิโลกรัม เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ V8 สูบ ขนาด 4.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 620 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 630 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด 326 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ด้าน Porsche Cayenne Coupe Crossover เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ V6 สูบขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 340 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ด้าน Mercedes-Benz GLS 350D AMG SUV หรูขนาดใหญ่ 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 6 สูบ แถวเรียงกำลังสูงสุด 286 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร และเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด โตโยต้ามี Supra Generation ที่ 5 มีห้องโดยสารที่พอเหมาะลงตัวกับตำแหน่งตัวรถที่มีศูนย์ถ่วงต่ำและหนักแน่น ส่งผลให้รถมีการบังคับควบคุม และมีเสถียรภาพในระดับสูง ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินแบบ 6 สูบเทอร์โบคู่ เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ในขณะที่ Volvo V60 ใหม่ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบ 4 สูบแถวเรียงขนาด 2.0 ลิตร 320 แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 87 แรงม้า กำลังสูงสุด 407 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุด 640 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลือง 55.6 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ด้านเชฟโรเลตเปิดตัวรถกระบะรุ่นพิเศษ Colorado RS Edition ผลิตจำนวนจำกัดแค่ 200 คันเท่านั้น และเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับคนรักรถกระบะในงานนี้ เท่กว่าด้วยหลังคาและฝากระโปรงหน้าสีดำดีไซน์สุดโดน ล้ำด้วยกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าแบบโดนใจเต็มๆ ด้วยครอบกันชนด้านหน้า และกระจังหน้าสีดำพร้อมตราสัญลักษณ์เชฟโรเลตและตราสัญลักษณ์ RS ด้านหน้าที่โดดเด่นท้าทายทุกสายตา MGHS มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ขนาด 1.5 ลิตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 กำลังสูงสุด 162 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร รองรับน้ำมัน E85 นอกจากนี้ยังมาพร้อมปุ่มซูเปอร์สปอร์ตบนพวงมาลัย ที่ช่วยเร่งพลังการขับ ส่วน Isuzu D-Max ใหม่ ร่วมประชันโฉมโดยยกทัพปิกอัพ SUV ร่วมด้วยพร้อมเงื่อนไขโดนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมี Hyundai Veloster Mini Suzuki ที่มาพร้อมชุดแต่งเองและถูกใจวัยรุ่นแน่นอน รวมทั้ง Eco Car ราคาเริ่มต้นแค่ 300,000 นิด ๆ มาให้เลือกทั้งชมโฉมและช็อปตลอดทั้งงาน 12 วันค่ะ